ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวัน ที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับสองก็จะมีศูนย์ สองนะครับสอง หนึ่ง สาม สองแล้วก็หก สองนะครับ สำหรับสามตัวเด่นก็จะมีนะครับเจ็ด ศูนย์ สองนะครับหก ศูนย์ สอง สอง สาม สองนะครับหนึ่ง หก สองแล้วก็เจ็ด สอง หนึ่งนะครับ สำหรับเบิ้ลจัดการให้สี่คู่นะครับจะมีศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด แปดแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ